ตีสองแล้วฉันต้องลุกขึ้นมาทำคลิปนะ เพราะว่าฉันกดเลื่อน TikTok ไปมาไปมา แล้วฉันเจอคลินิกตู้กด ฉันตกใจมากนะคะ ก็คือคนไข้เดินไปเลยแล้วก็กดเลือกหัตถการได้เลย แล้วก็ไปทำได้เลยนะคะ มีคนไข้คนหนึ่งกดเลือกหัตถการไป drip วิตามินผิวนะคะ คนไข้บอกว่าตั้งแต่มา drip วิตามินผิวนะคะ มีคนมา drip วิตามินผิวให้คนไข้ยังไม่ได้คุยกับใครเลย ฉันตกใจมากเธอ วิตามินผิวเนี่ยนะ การจะฉีดวิตามินผิวได้ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะไปฉีดได้เลยนะคะ มันจะต้องมีการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายก่อนนะก่อนที่จะไปฉีดวิตามินผิวนะคะ พวกเธออาจจะไม่รู้ว่ามันมีหลาย ๆ โรคนะคะ ที่ไม่ควรดริปวิตามินผิวนะคะ ที่หลักๆก็คือโรค จี ซิก พี ดี นะคะ โรค จี ซิก พี ดี คือโรคที่เม็ดเลือดแดงมันแตกง่ายนะคะ บางคนถ้าเป็น จี ซิก พี ดี แล้วไปดริปวิตามินผิวที่มีส่วนผสมของวิตามินซีเม็ดเลือดแดงจะแตกนะคะ แล้วก็จะสามารถที่จะตายได้เลยเธอนะคะ แล้วก็มีอีกหลายโรค เช่นโรคไทรอยด์เป็นพิษนะคะ การดริปวิตามินผิว การให้วิตามินเกลือแร่นะคะนะถ้าให้วิตามินเกลือแร่มากเกินไปทำให้เกลือแร่ในร่างกายไม่สมดุลนะคะ ก็สามารถเกิดอันตรายได้เธอนะ อีกโรคหนึ่งคืออะไร โรคหัวใจค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจนะคะ แล้วก็หัวใจปั๊มเลือดได้ไม่ดี ได้รับปริมาณสารน้ำมากเกินไปนะคะ ก็อันตรายถึงชีวิตได้นะคะ โรคอะไรอีก โรคไตนะคะ โรคไตนี่นะ เออ มันต้องมีการจำกัดปริมาณสารน้ำเข้าสู่ร่างกายนะคะ ใครเป็นโรคไตแล้วดริปวิตามินผิวโดยที่ไม่ได้ผ่านการ ไม่ได้รับการตรวจร่างกาย ไม่ได้รับการซักประวัติโดยแพทย์ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะเธอจากภาวะน้ำเกินนะคะ เห็นไหมอันนี้แค่ดริปวิตามินผิวอย่างเดียวก็เธอ ไม่ใช่ว่าอยากจะดริปก็ดริปไปมั่วๆนะคะ มันต้องซักประวัติตรวจร่างกายอย่างละเอียด ระหว่างที่หมอเจาะเลือดให้อย่างเงี้ยเธอ หมอก็ต้องมานั่งมองหน้ามองผิวมองอะไรเธอค่ะ ว่ามีรอยโรคอะไรหรือเปล่าว่ามีดูดูไปแล้วน่าจะมีอะไรที่แบบมันซ่อนอยู่หรือเปล่าเธอไม่ใช่จะดริปไปมั่วๆนะคะ อันนี้แค่ แค่พูดถึงเอ พูดถึงเอวิตามินผิวนะคะ โบท็อกอีก เธอรู้ไหมว่าโบท็อกมีโรคอะไรที่ไม่ควรฉีด หอบหืดนะคะ บางคนนี่นะเป็นเป็นหอบหืดนะ ฉีดโบไม่ได้นะเธอ หลายคนไม่รู้นะคะ เออ เนี่ย ไปฉีดมั่วๆน่ะ กดตู้ปุ๊บ ฉีดปั๊บ ไม่ซวยแย่เลย ไม่ได้ซักประวัติไม่ได้ตรวจร่างกายน่ะ ฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์มีอะไรห้าม เป็นเบาหวานที่คุมไม่ได้ เธอฉีดฟิลเลอร์แล้วแบบเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อนะ พวกโรค autoimmune disease โรคเกี่ยวกับภูมิต้านทานตัวเอง โรค เอส แอล อี โรคพุ่มพวง หรือโรคอื่นๆนะ ก็ก็ก็หลีกก็ต้องหลีกเลี่ยงการทำนะคะเธอ อย่างการฉีดพวกแบบ biostimulator อย่างเงี้ยเธอ ไม่ใช่ว่าใครๆก็ฉีดได้นะคะ เออ ใครที่มีภาวะภูมิต้านทานกระตุ้นไวเกิน เป็นโรค แอล อี โรค เอส แอล อี โรคเอ่อ โรค เอสะเก็ดเงิน โรคอะไรที่เกี่ยวกับภูมิต้านทานตัวเองน่ะ มันต้องหลีกเลี่ยงกับเธอเห็นไหม มีตั้งหลายโรคคือหัตถการทางการแพทย์เขาก็บอกอยู่ว่าเป็นทางการแพทย์ แพทย์ต้องมีการซักประวัติตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่กลัวเซลล์ขายคอร์สนะ แล้วก็จะไปกดตู้แล้วก็ทำเลยโดยที่ไม่ต้องซักประวัติตรวจร่างกายเลย อันตรายมากค่ะ เนี่ยต้องตื่นแต่ตีสองที่มาอัดคลิปค่ะตกใจมากค่ะ